เด็กคนนี้เป็นใครกันถึงมีดอกบัวรองรับทุกย่างก้าว จิตเขาพร้อมแล้วรอเวลาแค่มีคนมาเปิดให้เท่านั้น ต่อไปเด็กคนนี้จะทำให้ผู้คนหลุดพ้นได้เป็นจำนวนมาก คำกล่าวของคุณแม่จันดีโลหิตดีถึงเด็กน้อยผู้หนึ่งในอดีต ผู้เป็นทั้งศิษย์และบุตรทางธรรมของท่าน ซึ่งต่อมาท่านคือพระอริยะเจ้าที่รู้จักกันในนามท่านเจ้าคุณคมหรือพระวชิรญาณโกศล คม อภิวโร แห่งวัดป่าธรรมคีรี สายทานธรรมจากคุณแม่จันดีโลหิตดีถึงพระอาจารย์คม อภิวโร ก่อนที่คุณแม่จันดีโลหิตดีน้องสาวพระหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนจละสังขาร ท่านได้กล่าวกับพระอาจารย์คม อภิวโร เจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรี จันดีอนุสรณ์อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาว่า ท่านจำไว้นะเรื่องการภาวนา ฐานสมาธิสำคัญมากคำบริกรรมต้องแนบสนิทกับจิตเป็นหนึ่งเดียวกัน เรื่องการสู้เวทนาการพิจารณากายพิจารณาจิต ท่านจำไว้ เรื่องจิตอวิชชา หลง99%ท่านอย่าปล่อย หรือชะล่าใจเรื่องนี้ และถ้าใครมาถามท่านให้ถ่ายทอดอย่างนี้ทุกประการ คุณแม่จันดีคือแม่ทางธรรมและครูบาอาจารย์ของพระอาจารย์คม เป็นผู้ที่นำท่านสู่การปฏิบัติอย่างอุกฤษจากเด็กน้อยสู่ชายหนุ่มเมื่อ10 กว่าปีก่อน จนกระทั่งละเรียนทางโลกมุ่งศึกษาธรรมด้วยกายและใจอย่างเด็ดเดี่ยว โดยมีคุณแม่จันดีคอยขนาบและสอนธรรมอย่างใกล้ชิดกระทั่งละสังขาร อาตมาได้ยินชื่อคุณแม่จันดีตั้งแต่เด็กแต่ไม่เคยเห็นท่าน ตอนเรียนช่วงมัธยมปลายเรียนอยู่โรงเรียนวัดบวรนิเวศก็นั่งรถเมล์ไปชุดนักเรียนหิวเปวิ่งเข้าวิ่งออกที่สวนแสงธรรมพุทธมณฑลสาย3กรุงเทพ เพราะรู้ข่าวว่าพระหลวงตามาที่นี่ก็จะรีบไปฟังธรรม มีครั้งหนึ่งพระหลวงตาแขนหักจากอุบัติเหตุรถตู้พลิกคว่ำน่าจะประมาณปี 2541 ถึง 2542 คุณแม่จันดีก็ขึ้นมาเยี่ยมหลวงตาที่กุฏิท่านในสวนแสงธรรม พอคุณแม่ท่านเดินลงจากกุฏิเราก็ก้มลงกราบท่านอยู่โน่นไกลมาก ปรากฏว่า คุณแม่เห็นแล้วท่านก็ยืนรับไหว้เด็กน้อยก็คือตัวอาตมานี่ นั่นคือครั้งแรกที่ได้เห็นท่าน หลังจากนั้นพอเข้ามหาวิทยาลัยไปเรียนวรรณศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็มีความสนใจในเรื่องการภาวนาอยู่ และเป็นช่วงที่พระหลวงตาประกาศช่วยชาติก็เลยได้ขึ้นล่องกรุงเทพกับอุดรธานีเป็นประจำ แต่ก็ไม่เคยได้พบคุณแม่ใกล้ๆไม่เคยเข้าถึงเลยเพราะเราเป็นผู้ชาย วันหนึ่งมีลูกศิษย์คุณแม่บอกอาตมาว่าจะพาไปกราบคุณแม่ เราก็บอกว่าจะเข้าไปได้อย่างไรเป็นเขตอุบาสิกา เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรตอนกลางวันไปได้ท่านอนุญาตอยู่ เข้าไปถามธรรมจากท่านได้ กลางคืนไปไม่ได้ อาตมาก็เข้าไปตอนนั้นยังไม่ได้บวช ท่านอยู่แค่ในป่าไม่ใช่กุฏินะ ก็มีคนไปกราบไปถามปัญหาธรรมะจากท่านเต็มเลย เราก็เดินเข้าไปกราบท่าน ท่านเรียกให้ไปนั่งข้างหน้าแล้วถามว่า ไหนลูกชื่ออะไร อาตมาก็บอกคุณแม่ไปว่า กระผมชื่อคมครับ คุณแม่ก็บอกว่า เออที่มาทั้งหมดไม่มีใครตั้งใจจริงไม่มีใครภาวนาดีจริงเท่าเด็กน้อยคนนี้สักคนนะ ไหนลูกภาวนาอย่างไร แม่อยากฟังเรื่องภาวนา เราก็กราบเรียนท่านว่า กระผมฝึกมาหลายอย่างครับตามล่าหาอาจารย์หลายสายแต่ปัจจุบันกระผมฝึกเรื่องดูจิต เดินจงกรมมากเดินจงกรมตั้งแต่ 4 ทุ่มถึง ตี 3 ทุกวันเลย เร่งภาวนาจนกระทั่งว่าสังขารความคิดปรุงแต่งขาดเลย ท่านก็นิ่งไปสักพักหนึ่งแล้วหันมาบอกว่า ลูกภาวนามาทั้งหมดนั้นผิด โอ้โหเหมือนสายฟ้าฟาด แล้วอย่างไรจึงจะถูกล่ะ ครั้งนั้นคุณแม่จันดีบอกท่านว่าให้ลูกกลับไปตั้งต้นพุทโธใหม่ ไปสู้กับเวทนามาแล้วค่อยมาคุยกัน ท่านกระชากหมดเลยท่านบอกว่าที่เราปฏิบัติมาจิตมันไปเกาะกับมานะทิฏฐิโดยไม่รู้ตัว เราคิดว่าเราภาวนาดีภาวนาเก่งกล้าอุบายของคุณแม่ฟาดพังหมดเลย เราออกมาร้องไห้ก็กลับไปสู้กับเวทนา แล้วกลับมาถามคุณแม่ ท่านก็แนะอุบายสู้กับเวทนาจนกระทั่งเข้าใจ ลงกันได้เรื่องเวทนา ต่อมาท่านก็เร่งเรื่องกาย ให้พิจารณาอสุภะอย่างเต็มกำลัง คราวนี้แหละ กราบครูบาอาจารย์กราบอย่างสนิทใจเลย เพราะอะไร เมื่อก่อนนี้ เราเอาตัวสมาธิคือความว่างของจิตเป็นอารมณ์ เราถือตัวนั้นเป็นเหมือนกับวิหารธรรม แล้วปฏิเสธความนึกคิด ซึ่งความจริงไอ้ความคิดมันไม่ได้เป็นสมบัติทั้งของกิเลสและของเรานั่นแหละ ตอนนั้นเราไปให้คุณค่าให้ความหมายกับตัวความคิดว่าเป็นกิเลส จิตก็ไปผลักออก ไปทำกำแพงกั้นความคิดไว้หมดเลย แต่พอเอาเข้าจริงๆ คุณแม่บอกว่า ความคิดมันไม่เป็นของใครทั้งนั้น ความคิดเอามาเป็นธรรม เพื่อถอดถอนกิเลสก็ได้ ไม่ได้สักแต่ว่า ความคิดเป็นกิเลสอย่างเดียว ดังนั้นการพิจารณาเรื่องอสุภะอสุภัง เป็นอุบายพิจารณาถอดถอนอคติ ความเข้าใจผิด ทิฏฐิมานะทุกอย่าง เกี่ยวกับสกลกาย ความสวยความงาม ในกามราคะโดยตรงเลย เรื่องนี้รื้อกันแหลก รื้อกันจริงๆจังๆ ขณะที่พระอาจารย์คมก่อนบวชตอนนั้นตั้งใจภาวนามาก แต่ทางบ้านของท่านกลับไม่อยากให้ภาวนา อยากให้เรียนหนังสือ ความทุกข์ทุกอย่างรุมเร้ามาที่ตัวท่าน ในที่สุดคุณแม่จันดีสงสารท่านมาก บอกกับท่านว่า คมเอ้ย แม่มีเรือกสวนไร่นาเท่าไหร่ แม่จะยกให้ลูกคมหมดเลย ให้ไปกราบบูชาค่าน้ำนมบิดามารดา แม่จะขอให้มาเป็นลูกแม่ แม่จะดูแลเอง แล้วแม่จะให้บวช ท่านก็พูดบ่อยๆ จนกระทั่งเรียกพ่อกับแม่ของเรามาที่วัดป่าบ้านตาด พอโยมพ่อโยมแม่มา คุณแม่ก็บอกว่า แม่ดูถูกค่าน้ำนม แม่ขอขมาเด้อ คุณพ่อคุณแม่ เราก็เลยยกอาตมาให้เป็นศิษย์ขาดของคุณแม่จันดีนับแต่นั้น ตอนนั้นท่านเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ปี 3 ก็ลาออก แล้วไปลาคุณแม่จันดีไปภาวนาที่วัดป่าเนรมิต หรือวัดโนนสวรรค์ ห่างจากวัดป่าบ้านตาดไปประมาณ 13 กิโลเมตร อาตมาไม่ได้ภาวนาที่วัดป่าบ้านตาด เพราะตอนนั้นมีการช่วยชาติคนเยอะมาก ก็อธิษฐานกับพระคุณแม่และขอลาตายกับท่าน คุณแม่ก็บอกว่า เอาเลย ไปตายเลย ปรากฏว่า3 วันในกุฏิมันลงกันได้ มันปล่อยออกหมดเลย สภาวะจิตคืนดิน น้ำ ลมไฟ แก่กัน ความยึดมั่นถือมั่นในส่วนต่างๆของกาย เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ มันลงหมด เหลือแต่จิตดวงเด่นอย่างเดียว ก็เป็นบ้าอีก มาหาคุณแม่ ท่านหัวเราะ กายมันพังลงไปยังไง นั่งนั่งแล้วท่านก็บอกว่า ธรรมประจักษ์จิต จิตประจักษ์ธรรม เข้าใจไหม ท่านถามว่า จิตลงไตรลักษณ์อย่างไร จิตปัจจุบันเป็นอย่างไร อาตมาก็บอกท่านว่า มันว่าง สว่างมาก ท่านบอกอีก ให้ระวังขันธ์ห้าในจิตอีกนะ อาตมาก็กลับมาเร่งความเพียรอีก นั่นคือเรื่องที่เล่าเกิดขึ้นเมื่อ9 ปีก่อน ในที่สุดคุณแม่จันดีก็บอกว่า ถึงเวลาที่ท่านจะบวชได้แล้ว แล้วท่านก็มอบเงินให้เป็นเครื่องบวช ใส่ซองให้เรียบร้อย ท่านบอกให้ไปบวชใกล้บ้าน ให้พ่อกับแม่ได้บุญ พอบวชเสร็จ อาตมาก็กลับมาเยี่ยมท่านเป็นระยะ จนกระทั่งธาตุขันธ์ท่านอ่อน ก็ขออนุญาตพระหลวงตา นำพระคุณแม่ท่านมารักษาที่กรุงเทพ จนกระทั่งท่านสั่งว่าไม่ให้ล้างไต ไม่รับการรักษา ท่านอยู่กับเวทนา1 เดือนกับ7 วัน อย่างถึงที่สุดก่อนที่ท่านจะละสังขาร ท่านใจเพชรมาก คุณแม่จันดีเกิดเมื่อวันที่ 12 กันยายน พ.ศ. 2473 ละสังขารเมื่อเวลา 1:03 น.วันที่ 15 สิงหาคม พ.ศ. 2556 ภายในกุฏิห้องปลอดเชื้อของท่านฝั่งอุบาสิกา วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี สิริอายุรวม 82 ปี 11 เดือน ท่านเป็นน้องสาวคนที่ 9 ของพระหลวงตามหาบัว ซึ่งเป็นพระพี่ชาย และยังเป็นครูบาอาจารย์ของท่านในการอบรมสั่งสอนธรรมมาโดยตลอด พระอาจารย์คมกล่าวว่า คุณแม่ท่านสอนเสมอว่า ให้อ่อนน้อมถ่อมตนให้ถึงที่สุด ให้อดทนทุกสิ่งทุกอย่างให้ถึงที่สุด มีอะไรก็ยอมรับกรรมเสีย โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ให้น้อมทั้งกาย วาจาใจ จนเดี๋ยวนี้อาตมาเองก็ได้แต่ความจำ การภาวนาจริงๆไม่ได้เรื่อง อาศัยว่าพยายามอยู่ เพียรอยู่ แก้ไขตัวเองไป ลูกศิษย์คุณแม่ที่ภาวนาเด็ดๆยังมีอีกหลายท่าน อาตมานี่แย่ที่สุด แต่อาตมามาดูแลท่านทุกอย่างที่ทำได้ ชีวิตจิตใจเทิดทูนบูชาท่านหมดเลย ทำวัดป่าธรรมคีรี จันดีอนุสรณ์ที่โคราช เพื่อบูชาคุณธรรมของท่าน ด้วยความเป็นแม่ บูชาคุณของความเป็นครูบาอาจารย์ด้วย ให้เป็นอนุสรณ์ถึงท่าน วิปัสสนาบนหน้าข่าว โดยมนสิกุล โอวาทเภสัช เรื่อง วัดป่าธรรมคีรี